มีข่าวบอกว่าทางเรอัลมาดริดนะครับยังโอ้โหไว้วางใจอลอนโซ่นะครับคุมทีมต่อเดี๋ยวเจอกับแมนซิตี้นะครับ รอบดึกวันนี้ครับมีข่าวบอกว่ามาดริดนะครับยังคงไว้วางใจชาบิ อลอนโซ่ครับหลังเพิ่งพาทีมพ่ายแพ้เซลตาบิโก้เมื่อคืนครับคาบ้านเลยนะแบบช็อกแฟนบอล สองศูนย์ นะครับ เซลตาบิโก้อยู่อันดับครึ่งล่างของตารางลาลิก้านะครับก่อนเกมเยือนเรเบลในคืนวันอาทิตย์และไม่สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดในลีกติดต่อกันมานานถึงยี่สิบสองนัด แต่สองประตูในครึ่งหลังของสเวตเบิร์กครับช่วยให้เซลตาบิโก้คว้าชัยชนะเหนือมาดริดได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสี่ และเพิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับอลอนโซ่ผู้จัดการทีมหลังจากผ่านทีมชนะเพียงนัดเดียวจากห้านัดหลังสุดในลีกนะครับ สื่ออย่างอาร์สครับบอกว่าเกมแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับแมนซิตี้ถูกมองว่าเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับเรอัลมาดริดและอลอนโซ่เองเนื่องจากพวกเขาเนี่ยไม่คิดว่าความพ่ายแพ้สุดช็อกกับเซลตาบิโก้จะส่งผลกระทบต่ออนาคตอันใกล้ของเขาในตำแหน่งนี้ หลังความพ่ายแพ้ต่อเซลตาบิโก้อลอนโซ่กล่าวกับสื่อมวลชนบอกว่า เราทุกคนโกรธเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่เกมที่เราต้องการไม่ใช่ผลการแข่งขันที่เราต้องการ เราต้องพลิกสถานการณ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ต้องคว้าสามแต้มให้ได้เท่านั้น เรามีเกมแชมเปี้ยนลีกกับแมนซิตี้ที่ต้องตอบสนองและระบายความรู้สึกแย่ๆนี้ออกไป เมื่อถูกถามว่างานของเขาตกอยู่ในความเสี่ยงหรือไม่ก่อนที่มาดริดจะเจอกับซิตี้อลอนโซ่ก็บอกว่า เราจะลงสนามเพื่อคว้าสามแต้มในแชมเปี้ยนลีกแค่นั้นก็พอแล้ว เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในรายการแชมเปี้ยนลีกนั่นคือสิ่งที่เป็นเดิมพันเราต้องการทำผลงานให้ดีและเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้แน่นอนว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะรู้ว่านี่คือฟุตบอลเราต้องมองไปข้างหน้าเรารู้ว่าความต้องการคืออะไรความไม่แพ้มันเจ็บปวดมากแต่เราต้องมองไปข้างหน้าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความรับผิดชอบที่เราต้องร่วมกันรับผิดชอบเพื่อทำงานให้ดีเรารู้ว่าประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นสำคัญแต่ไม่ใช่จุดชี้ขาดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดใจของชาบิ อลอนโซ่นะครับ ฉะนั้นของเมสันเมาท์นะครับโอ้โหไม่อยากกลับเลยเพราะว่าแข้งแมนยูชอบมากครับแคริงตันโฉมใหม่นะครับ ฉะนั้นของเมสันเมาท์ครับออกมาชื่นชมศูนย์ฝึกแคริงตันโฉมใหม่ของแมนยูว่าสุดยอดมากหลังสโมสรทุ่มเงินกว่าห้าสิบล้านปอนด์ครับปรับปรุงอาคารทีมชุดใหญ่ครั้งใหญ่พร้อมบอกว่า พูดแบบติดตลกอะว่านักเตะแทบไม่อยากกลับบ้านเลยหลังซ้อมเสร็จ แมนยูเนี่ยได้ปรับปรุงอาคารหลังของแคริงตันนะครับทุกส่วนตั้งแต่พื้นที่ฝึกซ้อมห้องพักฟื้นไปจนไปจนถึงพื้นที่ใช้สอยต่างๆเพื่อให้เป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลระดับโลกที่จะสร้างวัฒนธรรมเชิงบวกแล้วก็ความสำเร็จในอนาคต นับว่าเป็นเป้าหมายที่เซอร์จิมแรดคลิฟประกาศไว้ตั้งแต่เริ่มแผน Renovate บอกว่า เราต้องการสร้างสภาพแวดล้อมระดับโลกให้ทีมของเราไปลงคว้าชัยชนะและจากที่ตรวจสอบทุกอย่างชัดเจนว่าแคริงตันของเราล้าหลัง คู่แข่งพอสมควร หลังเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการก่อนเปิดซีซั่นเมาส์ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ออกมาชมศูนย์ฝึกใหม่บอกว่า ตอนนี้สนามซ้อมคือดีมากจริงๆ จนถึงขั้นที่ซ้อมเสร็จแล้วไม่อยากกลับเลย อยากอยู่ทำ Recovery ต่อทั้ง Feeling ในตึกบรรยากาศ ทุกอย่างนะดีขึ้นแบบรู้สึกได้ชัดเลย เมาส์ยังเสริมว่าการใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นในศูนย์ฝึกช่วยให้ทีมแข็งแรงทั้งในแล้วก็นอกสนาม ยิ่งเราใช้เวลาร่วมกันมาก ก็ยิ่งรู้จักกันมากขึ้น และมันสะท้อนให้เห็นเกมเลย อย่างนัดเจอฟอเรสต์ที่ตาม สองหนึ่ง แล้วกลับมาตีเสมอได้ เป็นเพราะทีมมันเหนียวแน่นจริงๆ เมื่อถูกถามถึงบรรยากาศการฝึกซ้อมกับกุนซืออโมริม เมาส์ก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่า โค้ชเยี่ยมมาก คุณเห็นได้เลยจากในสนามว่าพวกเราทุ่มเททุกอย่างเพื่อเขา เขาเป็นคนที่มี passion ชัดเจนมาก ทั้งตอนซ้อมแล้วก็วันแข่ง ซึ่งนักเตะก็อยากให้โค้ชเนี่ยมี passion แบบนี้ ตอนนี้ในทีมมีการแข่งขันชัดเจนมาก ทุกตำแหน่งมีตัวเลือกคุณภาพเลยถูกดันขึ้นเรื่อยๆ และเราต้องรักษามาตรฐานสูงแบบนี้เอาไว้ถ้าอยากประสบความสำเร็จ แคริงตันเคยเป็นศูนย์ฝึกระดับโลกเมื่อเปิดใช้งานในปี สองพัน แต่ช่วงหลังถูกมองว่าล้าหลังมาตรฐานสโมสรใหญ่ไปมาก โดยโรนัลโดเองก็เคยวิจารณ์เรื่องนี้ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเกือบทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย การ renovate ครั้งใหญ่ครั้งนี้ออกแบบโดยบริษัทสถาปัตยกรรม Foster and Partner นะครับ ซึ่ง แมนยูเนี่ยตั้งใจให้เป็นศูนย์ฝึกความสามารถสูงสุดที่สร้างแรงบันดาลใจด้านความร่วมมือนวัตกรรมและก็ความเป็นเลิศนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แมนยูตั้งใจ เมาก็ชมว่า เออ ไม่อยากเขาเรียกอะไร ไม่อยากออกเลย ไม่อยากกลับบ้านเลย หลังจากซ้อมบอลเสร็จนะครับ เพราะว่าศูนย์ฝึกใหม่นี่โอ้โห น่าอยู่มาก